ไปอาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน คงมีหลายคนที่เคยได้ยินประโยคนี้มาบ้าง ไม่มากก็น้อย ในยุคที่ชนชั้นกลางและคนรุ่นใหม่ เบื่อหน่ายวิถีชีวิตเดิมๆ มองหารายได้เสริม หรืออยากที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง จึงมีไม่น้อยที่ตกเป็นเหยื่อของการฉ้อโกงหลากหลายรูปแบบ โดยเฉพาะในลักษณะของการชักชวนให้ร่วมลงทุนทำธุรกิจ เน้นขายฝันว่าจะได้ผลตอบแทนสูง ซึ่งส่วนใหญ่กว่าจะรู้ตัวว่าถูกหลอก เงินที่สะสมมาทั้งชีวิตก็แทบหมดหน้าตักแล้ว แต่นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ของสังคมไทยแต่อย่างใด เพราะถ้าย้อนไปเกือบ สี่สิบ ปีที่แล้ว ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก็เคยเกิดเรื่องทำนองนี้มาแล้ว คุ้นหูกันดีในชื่อคดีแชร์แม่ชม้อย ลูกโซ่รุ่นแม่แชร์ชม้อย
แชร์ชม้อยนี่เกิดขึ้นโดยโดยโดยคุณชม้อยไปร่วมมือกับ กลุ่มของคนที่มีสีเดิมซึ่งเคย เคยทำธุรกิจของ น้ำมันนะคะแล้วก็ร่วมกันทำก่อนตอนแรก นะคะแต่จากหลังจากนั้นก็เห็นว่าเอ๊ะมันเป็นช่องทางที่จะทำให้สร้างความร่ำรวยได้ ก็เลยลองดูว่า ให้คนเปิดให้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 เพื่อนฝูงมาลงทุน
ใช้วงจรแชร์แชร์ใช้ว่าแชร์น้ำมันอะไรทำนองนั้นนะ แล้วก็เป็นที่นิยมในหมู่ ฐานอากาศแล้วก็คนละแวกนั้นนะครับ ก็เริ่ม เริ่ม ดังขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าปันผลดี ลงทุนกันไปแล้วได้คืนได้คืนผลตอบแทนดีคนก็เริ่มรู้จักคนก็เริ่มรู้จักจนขยายแวดวงนอกเหนือออกมาจากนอกเหนือกองทัพอากาศ
เอาเงินมาให้เขาเพื่อที่เขาเนี่ยเขาบอกเขาเอาใส่บัญชีเขาเขาจะเอาเงินไปซื้อ รถน้ำมัน
วงแชร์ชม้อยใช้วิธีการเปิดบริษัทซื้อขายน้ำมันเพื่อบังหน้าโดยขายฝันให้กับผู้ที่ร่วมลงทุนว่าจะให้ผลตอบแทนที่สูงลิ่วกำหนดการลงทุนเป็นรถบรรทุกน้ำมันคันละ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าร้อย บาทจะได้ผลตอบแทนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทในทุกเดือนผู้ที่นำเงินมาลงทุนจะมีการออกสัญญาเงินกู้ให้จุดเด่นอยู่ที่ผู้ลงทุนจะนำเงินต้นออกไปเมื่อใดก็ได้และสามารถนำเงินกลับเข้ามาลงทุนได้อีกภายใต้เงื่อนไขเดิม
ในระยะแรกเนี่ยการปันผลการได้รับผลตอบแทนนี่สูงสูงกว่าการลงทุนทุกชนิด นะฮะทำให้เกิดความแตกตื่นไปกู้หนี้ยืมสินไปขายนาขายไร่ไปยืมเอาเงินพ่อแม่ต่างจังหวัดอะไรมามันก็กลายเป็นข่าวดัง
มีการพัฒนาขึ้น เป็นซื้อ ล้อหนึ่งล้อสองล้อสามล้อสี่ล้อจนกระทั่งได้ ครบ น้ำมันหนึ่งคันรถ
เบี้ยน้อยหอยน้อยลงทุนไม่พอก็เอามาคนละล้อ รถหกล้อก็หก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 หุ้นแล้วไปลงทุนกับเขาแล้วก็ได้รับปันผลแล้วก็มาแบ่งกัน
การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงจ่ายครบตรงเวลาและเมื่อมีปัญหาเฉพาะหน้าก็สามารถหมุนเงินออกไปใช้ได้ก่อนแม้จะมีเสียงเตือนถึงความไม่ชอบมาพากลของแชร์ชม้อยแต่เสียงของเงินที่ไหลเข้ากระเป๋ากลับส่งเสียงดังกว่า
ทางการพยายามที่จะใช้ กฎหมายหลายทางแต่ว่าเนื่องจากกฎหมายเราเนี่ยมันมีช่องโหว่ไม่มีกฎหมายในการที่จะที่จะจัดการกับการ ปล่อยสินเชื่อส่วนบุคคล
เราก็นำเสนอข่าวพร้อมกับ การเตือนสติให้ระมัดระวังเพราะมันไม่มีกฎหมายอะไรรองรับเลยนะฮะเหมือนกับไปเล่นแชร์กันตกลงกันเอง แล้วก็มันมองออกแล้วว่ามันเป็นแชร์ลูกโซ่แล้วก็ท่านล้มเมื่อไหร่ก็คนที่ลงทุนก็คงเจ็บตัวอะไรเงี้ย
ช่วงเวลาใดก็ตามที่ที่เศรษฐกิจตกต่ำ นะฮะ ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่น้ำมันก็แพงน้ำมันโลกน้ำมันดิบ คนก็มักจะต้องหา หา อะไรคะผลตอบแทนการลงทุนที่ สูงถึงแม้ว่าจะเสี่ยงก็ตาม
สำหรับวงแชร์ชม้อยทุกอย่างดูจะไปได้สวยมีคนนำเงินมาร่วมลงทุนอย่างไม่ขาดสายถึงไม่มีหรือมีไม่พอก็จะไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อลงทุนกับแชร์น้ำมันที่ให้ราคางามยิ่งกว่าการลงทุนทั้งหมดในยุคนั้นเรื่องนี้คงจะจบแบบ happy ending ถ้าไม่ติดว่านี่คือธุรกิจบนความฉ้อโกงหลอกลวง
วงมันกว้างขึ้นเรื่อยๆอะค่ะในที่สุดมันก็เริ่มที่จะจัดการ จัดการ บริหารจัดการไม่ได้นะและและและเธอก็ไม่สามารถที่จะจ่ายเงินในอัตรา ที่เคย เคยบอกได้เคยเคยสัญญาให้สัญญาไว้ได้ค่ะ ก็จึงเป็นที่มาที่ทำมีการร้องเรียนไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะร้องเรียนไปที่กระทรวงการคลังแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยให้เข้าไปจัดการเรื่องนี้ค่ะ
แต่เนื่องจากบทบัญญัติในประมวลกฎหมายอาญาสมัยนั้น ข้อหาฉ้อโกงประชาชนไม่อยู่ในข่ายที่จะสามารถลงโทษได้ รัฐบาลจึงออกพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มาใช้บังคับ โดยประเดิมใช้คดีแรกก็คือแชร์ชม้อยนี้นั่นเอง
เจ้าหน้าที่ตำรวจ และก็ทางการก็คือกระทรวงการคลังกับแบงก์ชาติเข้ามา แก้ปัญหา โดยที่ ออกพระราชพระราชบัญญัติฉบับใหม่ เรื่องของธุรกิจการกู้ยืมเงินประชาชนเพื่อไม่ให้เกิดการฉ้อโกง กำหนดโทษบทลงโทษไว้ชัดเจน
รัฐบาลก็ไปจัดการก็เผชิญแรงต้าน จากฝ่ายที่ลงทุนก่อนๆแล้วเนี่ยนะเขาบอกว่าถ้าไม่เข้ามายุ่งนะมันก็จะเดินต่อไปได้ นั่นหมายความว่าการหลอกคนก็ต้องทำไปจนครบวงจรไปเรื่อยๆแต่ รัฐบาลคงเห็นว่า ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วเพราะเพราะไม่งั้นมันจะ ระบานปลายลามไปเศรษฐกิจทางอื่น ก็เลยในที่สุดก็เลยต้องพบจุดจบคุณชม้อยก็เข้าคุกไป
เมื่อเจ้าหน้าที่ได้พบ ว่าเธอ โกงเงินคนไปเป็นหมื่น มีผู้ร่วม เกี่ยวข้องมีสัญญานะคะในมือก็ประมาณสัก หมื่นสามพันถึงหมื่นหกพันคนอะไรเงี้ยนะคะ ก็ถึงได้เข้าจับกลุ่มค่ะเงินมีมูลค่าประมาณ สี่พัน ล้าน
เป็นเรื่องน่าสนใจที่แม้ว่าแชร์ชม้อยจะถูกเปิดโปงแล้ว และมีกฎหมายบังคับใช้เพื่อป้องกัน แต่ในอีกไม่กี่ปีให้หลังก็มีคดีแชร์ลูกโซ่ทำนองเดียวกันออกมาป่วนเมืองเป็นระยะ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังคงมีอยู่ แต่วิวัฒนาการไปอยู่ในรูปแบบของธุรกิจประเภทขายตรง ซึ่งมีคนตกเป็นเหยื่อมากมาย น่าสงสัยว่าเรื่องราวในอดีตไม่ให้บทเรียนอะไรกับคนรุ่นหลังหรือ ติดตามช่วงหน้าจากหน้าหนึ่งถึงวันนี้ ลูกโซ่รุ่นแม่แชร์ชม้อย สำหรับคนที่เลือกเล่นแชร์ ส่วนใหญ่มักเป็นกลุ่มคนค้าขาย จุดประสงค์เพื่อหวังเงินก้อนใหญ่มาหมุนใช้ในกิจการ ใครร้อนเงินก็มาหยิบไปใช้ก่อน แลกกับดอกเบี้ย ที่ต้องเพิ่มในการส่งเงินงวดต่อไป เป็นการหมุนเงินแบบง่าย ให้ผลตอบแทนสูงที่ต้องใช้ความไว้วางใจต่อกันอย่างมาก
คล้ายๆกับเป็นเงินเก็บอะจ้ะก็กลัวอยู่แต่ว่าจะเล่นกับคนที่ว่าเรารู้จักกันไว้ใจกันได้แล้วก็จะเล่น
ไว้ไว้หมุนในเฉพาะแบบเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยได้เงินเป็นก้อนดีกว่าเราไปกู้เขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็กลัวแต่ว่าส่วนมากถ้าถ้าเล่นก็จะจะอยู่ใน กลุ่มที่ไว้ใจกันอะไรอย่างเงี้ย
มันหมุนเวียนเงินได้ กู้ธนาคารมันมันมันต้องมีหลักฐานหลายๆอย่างเขาแชร์เขารับผิดชอบอะไรอย่างนี้ด้วย แต่เขาต้องดูคนอีกอ่ะว่าจะให้เล่นหรือไม่เล่น
ดอกเยอะดี เวลาเปียทีก็ได้ดอกเยอะหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ กลัวด้วย แล้วเงินหายากด้วย อืม
ก็เพราะว่าเงินจะได้มาต่อทุนโรงอาหารนะคะคล้ายๆว่าเรายืมคนใช้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีนะคะเพราะว่าถ้าเราต้องการเมื่อไหร่ก็ได้
แต่เดี๋ยวนี้นอกจากวงแชร์แล้ว ยังมีอีกหนึ่งธุรกิจที่ไม่ยุ่งยากแต่ให้ผลตอบแทนสูง นิยมมากในหมู่คนค้าขาย หรือกลุ่มคนที่ต้องการหารายได้เสริมที่เรียกว่าธุรกิจขายตรง ซึ่งเป็นอาชีพสุจริตที่สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการมหาศาลประเภทหนึ่ง
การขายตรง เดี๋ยวนี้เป็นเรื่องถูกต้องแล้วนะคะ คือมีธุรกิจมีพระราชบัญญัติที่ คุ้มครองผู้บริโภคอยู่ค่ะ
ธุรกิจขายตรงเนี่ย ถ้าหากว่าสินค้าเขามีคุณภาพมีเป็นที่ต้องการของสังคม มันก็เป็นวิถีของการประกอบธุรกิจชนิดหนึ่ง ที่ตัด ระบบอะไรต่างๆออกไปตัดคนตัดอะไรเขาเรียกการลงทุนห้างร้านอะไรอะไรเนี่ย ทำให้เซฟไปได้เยอะนะ
หลายๆบริษัทขายตรงดีกว่า เพราะว่าไม่ต้องไปเสียค่าการตลาด ซึ่งหรือการโฆษณาซึ่งแพงมาก ขณะเดียวกันเนี่ยเทคโนโลยีเรื่องของการสื่อสารเนี่ย มันก้าวหน้าขึ้น เราก็ใช้ สื่อโซเชียลมีเดียนะคะเข้าไปขายสินค้านั้นนั้นๆนะคะ ก็ประสบความสำเร็จ
แต่เป็นเรื่องน่าเสียดายที่บริษัทขายตรงอย่างถูกต้องทุกวันนี้ถูกมองในแง่ลบ เพราะมีคนฉวยโอกาสจากความคล่องตัวในธุรกิจนี้หลอกลวงประชาชน ด้วยการตั้งบริษัทขายสินค้า แต่ไม่มีสินค้าแน่นอนเป็นหลักแหล่ง อาศัยเงินหมุนจากการหลอกระดมทุนไปเรื่อย ไม่ต่างจากแชร์ชม้อยในอดีต วันนี้รายการของเรามีบุคคลที่ตกเป็นเหยื่อธุรกิจลูกโซ่ มาร่วมแชร์เรื่องราวความผิดพลาดในอดีต เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับนักลงทุนหน้าใหม่ จะได้ไม่หลงกลกลุ่มมิจฉาชีพใส่สูท จนต้องสูญเสียเงินที่อดออมมาเกือบทั้งชีวิต
คือเพื่อนก็เป็นเพื่อนสนิทกันก็ ก็เขาบอกว่ามีตัวหนึ่งนะพี่แบบว่าเออมันก็จะได้แบบได้เร็วคือลองไปดูอะไรอย่างเงี้ยเผื่อพี่สนใจเพราะว่าเห็น เห็นพี่นีชอบลงทุนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะเราก็บอกว่าเออเราก็ไม่เคยไงไม่เคยเลย ก็ส่วนมากก็จะก็จะค้าขายธรรมดาอย่างเงี้ยแต่เพื่อนเขาทำพวกนี้อยู่แล้วขายตรงอ่ะเราก็เรารู้แต่ว่าขายตรงแบบเข้ามาขายสินค้าเราก็ช่วยซื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เขาชวนลองไปดูซิอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าไปดูกับเขานั่นแหละครั้งแรกหมื่นหนึ่งคืออาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งเขาจะจ่ายครึ่งหนึ่งเลย ค่ะภายในสิบห้าวันเราได้คืนหมด คืนหมดเลยนะได้กำไรด้วยสามหมื่น อ่าเงินที่ได้มาก็ไม่ไม่เอากลับ อ่าลงต่อคือตอนนั้นเราไม่ได้คิดอะไรหรอกคือคือเราก็มาคิดว่าเออเราอยากได้เงินน่ะอยากได้เงินลงทุนเราก็ต้องได้แล้วก็มีเราไม่ไม่ได้มองว่าเขาเอามาจากไหนก็ในเมื่อฉันลงเธอบอกอย่างเงี้ยฉันได้อย่างเงี้ยฉันก็เอา
เหมือนติดกับดักเมื่อเงินที่ลงทุนไปงอกเงยขึ้นตามลำดับการเพิ่มจำนวนทุนหรือการชักชวนคนอื่นให้ร่วมลงทุนจึงตามมา
เขาก็บอกว่าให้เราไปหาคนมาถ้าหาได้มาแบบแสนหนึ่งเขาก็จะให้จะให้พี่นีเนี่ย อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ หาให้เขาวันนะ คือห้าแสนมั่งล้านหนึ่งมั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จทีนี้เขาก็คือเขาก็คือเราไม่รู้อ่ะ คือเราไม่รู้คืออะไร แต่เราก็ดีใจเราทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างนี้เราก็ไม่ได้คิดว่ามันมันคืออะไรว่าผลมันจะจะกลับมายังไงไม่ได้คิดถึงบาปบุญคุณโทษอะไรหรอกเพราะเราคิดว่าเรา โอเคเราทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราเอามาพวกเพื่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็ได้เขาก็ได้กันจริงๆยิ่งได้ก็ยิ่งโทรเพื่อนก็ยิ่งเยอะโอ้โหญาติพี่น้องกวาดมาหมดเลย คนดีๆทั้งนั้นน่ะที่เราพามาดีไม่ดีเขาเรียกให้ไปเอาเงินที่บ้านคนละห้าแสนคนละสามแสนคน เขาไว้ใจเราใช่ไหมเขาถึงเอาเงินให้เงินล้านบางทีเอามาบางคนเอามาเป็นล้านเอามานับให้ในรถ
ด้วยความหวังดีอยากให้เพื่อนมีรายได้เพิ่มขึ้นและได้ทดลองกับตัวเองแล้วว่าได้ผลตอบแทนดีจริงไม่ทันได้ฉุกคิดว่านี่อาจเป็นการหลอกให้ตายใจเท้าทั้งสองก็ได้เหยียบอยู่บนเส้นทางแชร์ลูกโซ่แล้วอย่างเต็มตัว
ไปลงทุนในการเงินในระบบก็เสี่ยงก็นาน แล้วก็ผลตอบแทนก็ไม่มากเท่า แต่อันนี้มันลงทุนแป๊บเดียว ได้ผลกลับคืนมา พอได้ผลมีความมั่นใจพอมั่นใจก็เที่ยวไปบอกญาติพี่น้องช่วยกันรวย ก็เลยปากต่อปากก็เลยทำให้พังกันทั้งระบบ
น่าเสียดายที่หลายคนมักมองไม่เห็นภาพใหญ่หวังเพียงแต่เงินที่ลงทุนไปจะงอกเงยกลายเป็นเงินก้อนใหญ่โดยไม่ต้องลงแรงอะไรมากความสนุกในการนั่งนับเงินที่ทยอยมาเข้ากระเป๋าคือความเพลิดเพลินที่ต่อให้ทำทั้งวันก็ไม่รู้จักเบื่อเมื่อความโลภบังตาเม็ดเงินที่ลงทุนไปก็หนามากขึ้นโดยอาจลืมคิดไปว่าเวลาโปรโมชั่นใกล้หมดลงแล้ว ติดตามต่อช่วงสุดท้ายจากหน้าหนึ่งถึงวันนี้ ลูกโซ่รุ่นแม่แชร์ชม้อย
คือล้านหนึ่งนี่พี่เขาให้พี่เลยนะสามสิบเปอร์เซ็นต์สามแสนได้แน่ๆ
แต่อันนี้มันลงทุนแป๊บเดียว ได้ผลกลับคืนมา พอได้ผลมีความมั่นใจพอมั่นใจก็จะไปบอกญาติพี่น้องช่วยกันรวย
ที่บ้าน พวกญาติญาติบางท่านก็ ก็เล่าให้ฟังเขาว่าเฮ้ยนี่ไง ได้มาได้มาสี่ล้อละแล้วก็มีเงิน ไปซื้อรถ หรูไปขับเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อาจจริงดังประโยคที่ว่าอะไรที่ได้มาง่ายก็มักจะเสียไปง่ายๆอะไรที่ได้มาเร็วก็มักจะจากไปเร็วการลงทุนของชนชั้นกลางแบบเสือนอนกินที่ได้ผลตอบแทนสูงก็ไม่ต่างอะไรกับการตกใจรวยใช้จ่ายโดยไม่คิดที่พอหายตกใจแล้วมองย้อนกลับไปดูสิ่งที่เคยทำไว้ความเศร้าก็เข้ามาแทนที่ในทันที
คือพอเราอยู่ตรงจุดตรงนั้นอ่ะเราจะเริ่มสนิท สนิทคนภายในสนิทบัญชี สนิทอ่าเลขาใช่ไหม เลขาเนี่ยอย่างอย่างเวลาเขาจ่ายเงินอย่างเงี้ย คือคือคือพี่สามารถเข้าไปนั่งคุยตรงนั้นได้ ว่าแบบเงินเข้ามาเท่าไหร่เท่าไหร่คือเงินมันก็มีคนใหม่เข้ามาอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย พอเสร็จ ก็จะถามเด็กว่า มันเป็นไงบ้างก็ยังเดี๋ยวรอบอสรอบอสรอบอส อ่ะเราก็เริ่มไม่ค่อยจะดีแล้วใช่ไหมแต่พอ พอสายๆมามันก็มีคนมามาลงทุน มันก็จะได้เงินตรงนั้นมา ก็เราก็เริ่มแบบว่าใจไม่ดีแล้วนอนไม่หลับแล้วโอ้โหเริ่มเครียดเลยไอ้ตัวเองไม่ห่วงแล้วตอนนั้นไม่ห่วงตัวเองแล้วห่วงห่วงห่วงเพื่อนห่วงญาติ
เมื่อรู้ตัวว่าตกเป็นเหยื่อความร้ายกาจที่แท้จริงก็ปรากฏเพราะผลกระทบไม่ได้เกิดแค่ตัวเองแต่ร้อยเชื่อมโยงกันแน่นเป็นลูกโซ่สมชื่อทั้งเรื่องทรัพย์สินและความสัมพันธ์ของคน
ญาติพี่น้องยังบอกโห เขาบอกว่าหาว่าเราแบบมาหลอกอะไรเงี้ยคือคือคือเราก็อธิบายคือทะเลาะกันอ่ะอูใช้หนี้มาตั้งหลายปีนะ ใช้หนี้คนละสามพันมั่งห้าพันมั่งโอ้โห ใช้หนี้คนเป็นญาติพี่น้องเราอะ ญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนทองเป็นเส้นพี่โยนให้เลยนะเอาไปเลย คือคือตัวเองได้ก็ช่วงที่ได้ ก็เดินซื้อซื้อซื้อเก็บไม่ใช่น้อยอย่างเงี้ยพอถึงเวลาเรากลัวอะไรไหมกลัวเขาจะ <laughs> กลัวกลัวทุกอย่างอ่ะเพราะลูกก็ยังเล็กอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวเราก็แบบว่าเออแบบอะไรที่ให้เขาได้เราก็ให้ให้ให้เขาไป
เรื่องราวการโดนหลอกโดยธุรกิจลูกโซ่ไม่ใช่เรื่องใหม่ในสังคมไทย แต่ทำไมยังมีคนโดนหลอกกันเรื่อยๆ และบางคนโดนหลอกซ้ำๆหรือคนเคยโดนไม่ยอมเข็ด ส่วนคนที่ไม่เข็ดคือคนที่ยังไม่เคยโดน
เข็ด ทุกวันนี้ก็ยังเข็ดไม่เลิกเลยนะยังนึกถึงนึกถึงเรา พอนึกถึงทีไรเราเจ็บอ่ะ เราเจ็บแบบ เจ็บอะไรหนึ่งเราเราเหมือนกับไอ้ที่เราสร้างมาเหมือนกับ อ่าเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเราเหมือนเราเหมือนเหมือนความรู้สึกอ่ะ เขาก็เสียเราเราก็เสียเขาเราก็เราก็อยากให้เขาได้ใช่ไหมเราก็เออเห็นว่าได้ตังค์เราก็โทรไปบอกเพื่อนความหวังดี
เห็นเพื่อนรวยก็อยากรวยบ้าง นะฮะก็บางคนก็ไม่รู้จะเข้าช่องไหนก็มาเที่ยวถาม ถามว่าจะไปเล่นยังไงจะอะไรยังไง อุตส่าห์ไปกู้หนี้ยืมสินมาหวังรวยเขาความโลภเลยเป็นหลักที่สุด
โลภอยากได้เงิน เยอะๆเร็วๆไง อ่าเร็วๆไม่ไม่ได้ตามขั้นตอนไม่ได้แบบว่าเออไม่ได้แบบ ไม่ได้สุจริตน่ะใช่ไหมมันก็เป็นอย่างเงี้ยก็ถึงได้พลาดไงพลาดจริงๆแบบ คือขนาดเราเป็นคนว่าเราแม่นแล้วนะมันไม่แม่นหรอกเพราะว่า จริงๆแล้วพวกของพวกนี้มันไม่ใช่ของแบบว่า ไม่ใช่เงินบริสุทธิ์มันเป็นเงินบาป
หรือกฎหมายและการบังคับใช้ที่เรามีอยู่ในตอนนี้จะยังไม่ศักดิ์สิทธิ์พอในการป้องปรามโจรในชุดสูทที่ใช้ความน่าเชื่อถือหลอกเงินจากชาวบ้านเข้ากระเป๋าตัวเอง
จริงๆแล้วคุณชม้อยโดนกับพวกนะคะ โดนกันเป็น เป็นแสนแสนปีไหมคะที่พี่ว่านะคะแต่ว่าในที่สุดก็ กฎมันก็จะมีประมวลกฎหมายอาญาอื่นๆนะคะว่าคุณที่สุดแล้วคุณรับโทษแค่ยี่สิบปีนะฮะกลับเข้าไปข้างในคุณก็ไปทำประโยชน์ให้กับ คนข้างในอย่างเงี้ยไปสอนเขาทำโน่นทำนี่ ภายในระยะเวลาแค่เจ็ดปีคุณก็ออกมาแล้วคนที่เสียชีวิตไปแล้วคนหนึ่ง นะฮะ ก็เป็นคนที่ทำแชร์ลูกโซ่เหมือนกัน แล้วก็ หอบเงินชาวบ้านหนีไป แล้วก็มีอายุความพอหมดอายุความก็กลับมาประเทศไทยใหม่
โทษจริงที่ได้รับเบาเกินไป อายุความของคดีที่สั้น ทรัพย์สินสกปรกที่กอบโกยได้ตอนรุ่งเรือง ถูกนำไปใช้อย่างสุขสบายในต่างประเทศ อะไรคือความเข็ดหลาบของคนกลุ่มนี้ เทียบเท่ากับความเจ็บช้ำของเหยื่อที่ได้รับผลกระทบหรือไม่ ไม่มีใครตอบได้ แต่สิ่งที่ทำได้คือการรู้จักศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนให้แน่ชัด เพราะเราเชื่อว่าในประเทศไทยยังมีธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายอีกมากมาย รอให้นักลงทุนหน้าใหม่สนับสนุนอยู่
คนเข้าไปอยู่ในวงจรลูกโซ่อันนั้นน่ะก็ต้องตระหนักต้องคิดเอาเองว่าจะเดินไปได้แค่ไหนนะครับเดินแน่นอนคนต้นทานเนี่ยคนที่มาก่อนก็ได้ก่อนมันก็ระบบคล้ายกันใครมาก่อนรวยก่อนนะครับมาทีหลังพอหาลูกสายปลายสายไม่ได้ก็ติดลมอยู่ตรงนั้นก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับ
เราไม่มีกฎหมายค่ะตอนนั้นเราไม่มีกฎหมาย ใช่ค่ะเขาก็ยังยืนยันว่าเขาทำได้มันตลกมากเลยคือไม่มีใครกลัวกฎหมายประเทศไทยเสีย เสียหายอยู่ตรงนี้ค่ะเราไม่เจริญเราไม่พัฒนาไปอย่างเต็มที่ทั้งๆที่เรา มีทรัพยากรที่ดีมากนะเพราะว่า เรา ต่างไม่เคารพกฎหมาย